วันนี้ได้เลิกค่ะเปิดงานแถลงข่าวใหญ่โตเลยเป็นไงบ้างวันนี้ค่ะโอ้โหตื่นเต้นมากขอบคุณขอบคุณแฟนคลับของน้องๆทุกๆคน,นแฟนๆนิยายแล้วก็รวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยครับที่ที่มาที่มากันวันนี้นะครับ <c oughs> ก็ดีใจดีใจนะครับที่มีคนติดตามให้การให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับรวมถึงลูกค้าพาร์ทเนอร์ต่างๆนะครับหายเหนื่อยไหมครับว่าเห็นแฟนๆมารอใ, <น S 2> ให้หายเหนื่อยไหมครับพี่บอส อ๋อหายเหนื่อยครับก็ขอบคุณแฟนคลับด้วยครับที่คอยซัพพอร์ตเรามาตั้งแต่นะเดย์แรกเลยตั้งแต่เราประกาศทำซีรีส์ประกาศคาแรคเตอร์รของนักสแสดงว่าเป็นใครบ้างเทุกคนก็พร้อมซัพพอร์ตแล้วก็ติดตามเรามาอย่างต่อนเนื่องรวมถึงวันนี้ด้วยก็น่ารักมากๆครับความกังวลไหมว่าออเอพราะตัวนิยายเองก็แบบมีชื่อเป็นใครก็รอรู้ตัวนักสแสดงมาเรื่อยๆด้วย กดดันไหมพี่ตีตอนนี้น่าจะหายกังวลไปได้หลายหลายอยู่แล้วครับเพราะว่าด้วยความที่เราเดินมาทางถึงวันที่แบบเราแถลงข่าวซีรีส์แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะเริ่มออนแอร์ตอนแรกวันที่18เมษายนนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าก็ทํางานกันอย่างเต็มที่มากๆตอนนี้ก็เป็นเรื่องของการออนแอร์แล้วก็เป็นคนดูแล้วครับว่าแบบจะชอบติชมอะไรอย่างเงี้ยเราว่าก็เป็นเป็นเป็นถึงจุดนั้นแล้วนี่ครับค่ะมาสอบการแสดงหน่อยครับอยากได้มาร่วม ครับก็ด้วยความที่มันเป็นเรื่องแรกก็รู้สึกว่าค่อนข้างตื่นเต้นที่มันเป็นแบบครั้งแรกของการแบบแสดงครับแล้วก็กังวลเพราะว่าเรื่องตัวละครครับ<ม>ก็ต้องทำกันบ้านเยอะๆก็ทำอยู่ด้วยครับแล้วก็มีพี่ๆส่งผมไปเวิร์กช็อปแล้วก็ได้เข้าสินด้วยกันแล้วก็มีพี่ตีคอยช่วยให้คำแนะนำอะไรแบบนี้ครับก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่มีแฟนๆคอยซัพพอร์ตครับ อครับขอบคุณมากครับาพี่แม่หลักพี่แม่ครับก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจก t นี้ก็รู้สึกมีความสุขได้ทํางานกับนักสแสดงผู้ก่มกับแล้วก็นักสแสดงทีมงานทุกคนก็รู้สึกว่าโชคดีครับแล้วก็มีความสุขครับครับเรื่องครับเรื่องนี้ครับเรื่องนี้ก็เอาจริงๆก็เรื่องนี้จริงๆก็ผ่านอะไรมาเยอะมากจริงๆครับผมตั้งแต่ตั้งแต่ตอนที่เรามีการ ข่าวนี้ก็เรียกได้ว่าผ่านมานานในระดับหนึ่งใช้เวลานครั้งเยอะอย่างที่บอกไปในงานนะครับเมื่อกี้ว่าโอเคเราเราผ่านการแคสที่ดูเดือดมากๆมารวมถึงครั้นที่ดูเดือดมากๆเช่นกันนะครับผมก็เอาจริงๆดีใจที่ได้มาพาร์ทเนอร์กับทางดีครับเฮาส์ด้วยต้องขอขอบคุณพิตรีมิบ่าวมากเปนการมากกันก็คงถ้าไม่ใช่พิตีพบ่าวคงไม่ใช่ใครแล้วครับเพราะว่านี่แหละคือพาร์ทเนอร์ที่รู้สึกว่าเราอยากทํางานร่วมกันด้วยจริงๆแล้วก็ ในพานักแสดงก็ทุกบทบาทยากเสมอครับผมบทในเรื่องนี้ก็ยากเช่นกันครับผมแล้วก็ต้องทํากันบ้านครับแล้วก็เวิร์กช็อปนี่แหละก็ไปเวิร์กช็อปกับทุกคนด้วยกันน่ะครับ,น,รบน่ารักครับน่ารักน่ารักสนุกมากฮะสนุกมาก,ก,มากเวลาเวิร์กช็อปก็เหมือนไปเล่นกับเพื่อนอย่างนี้ <c oughs> แล้วก็สนุกครับสนุกแล้วก็ทุกคนมีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดจริงๆอันนี้ผมพูดได้เลยนะฮะแล้วก็อยากให้ทุกคนได้รอติดตามดูในค่อยๆรับสเต็ป step by s t นะครับผมบอกเลยว่าคาดไม่ถึงแน่นอน นุ่มนุ่มสองนุ่มมานุ่มสองน่อยปสวัสดีครับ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 ก็รู้สึกดีใจมากครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับที่ได้มาแสดงเรื่องนี้นะครับก็เต็มที่ไหมเต็มที่มากครับก็ถ้าแสดงได้ไม่ดีก็อย่าว่ากันเลยดีเราก็น่ารักก็น่ารักดีแน่นอนครับทีวีทีวีตื่นเต้น ก็สำหรับบินนะครับบ <ored> ินก <sh arp> ็รู้สึกว่ามันเป็นความโชคดีครับที่แบบว่าเหมือนว่าเราได้มาเจอการทํางานกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักแสดงที่แบบว่าทํางานกันได้แบบเหมือนเคมีมันเข้ากันครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานร่วมกับอยากขอบคุณทุกคนเหมือนกันครับแล้วก็รับรองครับเรื่องนี้ก็ทําเต็มที่เหมือนกันเตรียมรับชมกันได้เลยครับทุ้คน เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรเพิ่มเติมหน่อยน่ะพิธีอะไรร่วมกับเนื้อหาพอสังเกตโอเคครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเฟิร์สจัอบเบอร์ครับพาร์ทอะไรอย่างเงี้ยครับในการที่เขาจะต้องมาทำงานที่เจียนกรุ๊ปแล้วก็วาดฝันว่ามันจะดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสุดท้ายเราก็มาก็เจอแบบไม่ดีอย่างที่คิดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ววันหนึ่งก็เจ้านายคนใหม่ก็เข้ามาก็คือคุณเจ๋งเนี่ยแล้วก็เกิดการเรียนรู้ การถกเถียงตบตีอะไรกันแล้วก็เกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกันเกิดขึ้นแล้วก็เขาสองคนก็ได้ learning เรียนรู้แล้วก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครอ,อื่นๆโดยที่ไม่ใช่แค่เจ๋งพัดที่จะมีเข้ามามีบทบาทแล้วก็สร้างสีสันความสนุกให้กับเรื่องนี้ให้มันแบบอิ่มมากขึ้นแล้วก็ได้หลายๆช่องด้วยมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะโรแมนติกคอมเมดี้ดรามา่าอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้ดูเลยเพราะว่าครบรสมากครับ จะบอกว่าหลังจากที่เขาได้เวิร์กช็อปกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็แรกๆอาจจะมีแบบเป็นกังวลบ้างเพราะด้วยความที่เขาอายุต่างกันมากๆอะไรเงี้ยก็จะมีการที่ช่องว่างระหว่างวัยกันเยอะแต่ว่าเราว่ามันไม่ใช่คือด้วยความที่ทุกคนเป็นตั้งใจแล้วก็มาเพื่อทํางานอะไรเงี้ยครับเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับอายุแต่ว่าเราว่ามันอยู่ที่บทบาทเขาทํากันบ้านกันมาได้ดีแล้วก็ เริ่มเริ่มแบบตั้งใจกับมันมากๆเลยครับเราว่ามันก็เลยออกมาดีอย่างที่ที่ที่เราได้เห็นเห็นกันเลยครับด้วยระยะเวลาเนอะใลาในการที่เราเขาก็ทำงานด้วยกันเขาก็มีเวลาที่จะค่อยๆที่จะรู้จักกันทำความรู้จักกันมากขึ้นเราว่าเคมีเป็นเป็นเรื่องของการต้องรู้จักกันอ่ะหมยถึงว่าต้องศึกษากันละกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็พอเขามีเวลาได้เจอกันแล้วเราก็เห็นว่าเออมันเออมันน่าจะดีนะอะไรเงี้ยก็ค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราเวอร์กัน20 20เกือบ20รอบนะเวอร์ชอบว่าเวอร์สอบเราเวอร์กันเกือบ20รอบนะครับแบบก็พยายามเคี่ยวเข็นมากๆเลยเลยได้ว่าเกือบ30ิคิวนะที่เขาทำงานด้วยกันมาทุกคนนะครับโหทุ่มเทตั้งใจแฟนๆไม่ผิดหวังแน่นอนใช่ความตั้งใจพวกเขาคู่นี้ก็จริงๆแล้วเหมือนแบบ คือได้เจอกันไม่นานเท่าสองคนนี้แต่ด้วยความที่อย่างที่บอกไปว่าพอเราเราเราบอกว่าเออมันคือการทํางานมันคือการที่เราต้องแบบไวกว่าคนอื่นเขานิดนึงด้วยความที่เราแคสอะจะเป็นได้ได้มาหลังสุดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ด้วยความที่ทั้งเซนแล้วก็วินเนี่ยเต็มที่มากแล้วก็มาด้วยใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยถึงเป็น ผลงานซีรีเรื่องแรกๆที่เกิดขึ้นเขาก็เราใช้เราเรา,เราใช้การบอกว่าเออถ้าเรายิ่งตั้งใจยังไงมันก็มันมันไม่เกี่ยวกับว่าเราทําไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาสองคนทำทำ,ทำออกมาทำมันออกมาได้จากการที่เราได้ถ่ายกันไปแล้วเกือบสิบคิวเนาะเราด้วยความตั้งใจนี้แล้วก็เขาคุยกันมากขึ้นแล้วก็มันเลยทําให้เขาสองคนแบบว่าอย่างที่บอกวิจณตบอกไปพอยิ่งคุยกันมากขึ้นก็ยิ่งง่ายต่อการทํางานมากขึ้นเราว่านี่แหละคือจุดสําคัญหัวใจสําคัญของการทํางานเรื่องนี้ที่จะมาคู่กันในเรื่องอะไรเงี้ยคับ จริงๆเพลงประกอบซีรีส์เนี่ยเราอย่างที่บอกไปเมื่อในตอนถแถลงข่าวว่าเราทำกันบ้านกันหนักพอสมควรว่าเอ๊ะจะเอาใครมาร้องดีสุดท้ายก็โจทย์แรกด้วยโจทย์ด้วยความสนุกและครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นบอยแบนด์แล้วก็สนุกสนานที่เข้าวัยรุ่นที่เข้ากับเรื่องเรื่องนี้เลยคิดว่าเออเชญอยากติดต่อน้องทีมแ <มา S 2> อดลาร์มามาโอ้ ต้องรอติดตามเขารับเชิญนี่รับเชิญได้หลายแบบรับเชิญมารับเชิญมาเต้นด้วยหรือเปล่าหรือ่าเอ๊ะยังไงก็แตเดี๋ยวค่อยว่าเกิดขึ้นได้ในอนาคแลวกันเลยแต่ว่าแต่ว่าอย่างนี้ละกันครับก็เราด้วยโจทย์แรกที่เป็นเรื่องเพลงแล้วก็รู้สึกว่าต้องสนุกสนานมีท่าเต้นนิดหน่อยก็เลยก็เลยคิดว่าเราผู้ชวนวงแอนไลน์ก็ตอบรับเป็นอย่างดีรวมถึงอยากให้รอติดตามว่าเต็มเต็มเพลงจะสนุกขนาดไหนจะเป็นยังไงนะครับก็เร็วๆนี้ ติดตามเพลงนะครับให้น้องๆฝากละกันครับครับก็ฝากซีรีส์ step by step ค่อยๆรักด้วยนะครับก็รับรองว่าสนุกแน่นอนเพราะเราทุกคนตั้งใจกับงานมากมากครับผมครับก็ขอฝากซีรีส์นะครับก็เต็มที่มากเลยครับทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงครับแล้วก็ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับครับก็ถูกหลาดของผมของบังอยากพูดังครับก็ขอฝากซีรีส์เรื่องแรกของผมด้วยนะครับตั้งใจมากครับอากาศตอนแรกนะครับวันที่18เมษายนนะครับยังไงฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผมเรผมก็อย่างที่ทุกคนบอกไปเนาะว่าทุกคนตั้งใจมากแล้วเราได้เห็นตั้งแต่ day o n จนถึงวันนี้ด้วยความที่เราเป็นนักแสดงร่วมกันเราดีใจมากที่ได้เล่นกับทุกคน ได้มาได้มาร่วมเล่นด้วยกันแล้วก็ในฐานะคนที่ได้เห็นตั้งแต่แรกทุกคนเต็มที่กับเรื่องเรื่องนี้มากมากจริงๆก็หวังว่าความเต็มที่ของพวกเราจะได้สง่งส่งต่อให้ทุกคนได้รู้สึกแล้วก็สัมผัสถึงนะครับผม <ใช S 1> <ล>ก็ขอฝากซีรีส์เรื่องค่อยๆรักสเต็ปยสเต็ปด้วยนะครับวันที่14ม <18. S 1> เมษายน18เมษาพันิดเอาใหม่ oh ตันที่18เมษายนนี้นะครับทางช่องวัน31ช่องวัน31นะครับแล้วก็เวลานัดทางวีทีวีครับครับม คนนะครับ